ค่ะช่อง kids snook มาแล้ว วันนี้นะคะจะมาเล่นปิดตานะคะ แล้วก็แต่งหน้าให้อีกฝ่ายหนึ่งกันนะคะ อุปกรณ์อันนี้เป็นก็เป็นของแม่นะคะนั่น เดี๋ยวจะมาไปเริ่มกันเลย อ่ะเดี๋ยวหนูขอเริ่มก่อนนะ เราสามารถถามได้นะคะ ว่าอันนี้มันใช่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า อ่ะ หน้าอยู่นี่ใช่ไหม
ทำเวลาด้วยนะคะ
หน้าอยู่ไหน
ทำเวลาด้วย
ค่ะ ตา
พิมพ์หันหน้าตรงๆ
จมูก จมูกจมูก จับเวลาด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ ปาปีบอยู่ไหนอาจจะให้ปี๊บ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 หนูให้พี่เออโอ้ย
หลับตา
ขนาดมองไม่เห็นนะเนี่ย
ทำไม จมูกอยู่ไหน
เสริมดั้งเสริมดั้ง <laughs> ไฮไลท์ก็เรียก highlight highlight shading shading เลย อ่ารู้จักซะด้วย ทำไมนาเลี้ยวทำไมนาเลี้ยว อ่า
น้ำ อยู่ไหน จมูก
<laughs> ตามมัน
คิ้วอะ คิ้ว
โอ้ยเขียนคิ้วโก่งมากสวยมากพิมพ์
คิ้ว
คิ้วพิมพ์สวย <laughs> ทิ่มตา จะทิ่มตา
ที่ปัดตรงคิ้ว
ปัดคิ้วได้
ปัดคิ้วได้
ทิ่มหน้า
ปัดคิ้วคิ้ว คิ้วอยู่ตรงนี้ ไหนลูกกระตาหลับตาหลับตา สีอะไรเนี่ย ลิปเดี๋ยวต่อไปทาลิป ทาลิป ไปทาลิป
อันนั้นค่ะจะหมดเวลาแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ โอเคบอก
ใช่ อุ้ยแบตจะหมดแอร์เนี่ยบอกว่าชาร์จ
ก็เพิ่งชาร์จ ปากอยู่ไหน โอเคเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดชมหน้ากันนะคะไอพิมพ์นั่งตรงๆหันมาหาป้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูนะคะ ฝีมือการแต่งหน้าหนึ่งสองสามเอดู สำหรับรอบสองนะคะ จะเป็นพิมมี่นะคะ แต่งให้แอลลี่นะจ๊ะ เอาพิมมี่แต่งเลยจ้ะพิมมี่
เอ้ย
นี่ มีการเอารองพื้นใส่ฝ่ามือก่อนนะจ๊ะ
ก็ทำตามหนูนั่นแหละ เอออ่ะนี่ตรงอยู่ตรงนี้เออ
อ้าวละเลงลงหน้าเลยจ้า
รวดเร็วนะจ๊ะทำเวลานะจ๊ะ เดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วนะจ๊ะรวดเร็วทันใจจ้ะ
เจ๋ย
ไม่เราครีมอะไรหนูหยิบให้ได้ไหม
ได้
อืมอืม ดี
คิ้วสวยงาม
ได้อยู่นะ น่าจะได้อยู่นะ
ห้ามแอบดูนะ
ก็เอาอันไหนก็ได้อะ ดูตาอ่ะไม่ใช่ตาตา
เอาแล้วแต่สิลูก อย่าไปบอก
ก็แล้วแต่
ต้องตามใจช่างค่ะ <laughs> ช่างของเรามาจากต่างประเทศนะคะเนี่ย
ตาอยู่ตรงนั้นเหรอ
<laughs> ตาอยู่ตรงนั้น อ่าลิปสติกค่ะลิปสติกค่ะ ห้ามแอบดูนะคะ ห้ามแอบดูนะคะ
ตัวเขาปอกมากเลย ต่อไป ต่อไปเดี๋ยวเป็นคนแต่งให้แม่เลยคอยดู
อ้าวพอ อ้าวอย่าเพิ่งเปิดตาอย่าเพิ่งเปิด เอานั่งหันหน้ามาประชันหน้ากัน ประชันหน้ากัน เดี๋ยวเรา
คอมเมนต์เลยค่ะใครแต่งสวย
อันนี้คือฝีมือเพเอ่อพิมมี่นะคะเอาพิมมี่เปิดตา